โอเคค่ะต้องขอสวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับ Fresh A ในรายการรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวเมาส์กันอีกแล้ว ก็เป็นของจากแบรนด์ Redragon นะคะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า LavaWolf ก็ดูหน้ากล่องกันก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเฟซจะหมุนให้ดู อ่าประมาณนี้ อ่าด้านหลัง ด้านหลังจะมีบอกเกี่ยวกับรายละเอียดเมาส์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเฟซมาเจาะจงอีกทีนึง โอเค ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาพูดเกี่ยวกับตัวนี้กันก่อนเลยกันเนาะ ตัวนี้สามารถตั้ง ดี พี ไอ ได้ สามพันห้าร้อย เลยนะคะ นั่นก็คือสูงสุดที่ทำได้นั่นเอง ตัวนี้มีปุ่ม แปด ปุ่ม ไฟปรับได้ หก สี โหมดมีทั้งหมด ห้า โหมดนะคะ เอาไว้ปรับได้เลยทั้งตัวเมาส์ ตัวนี้มี macro ด้วยนะ ตัวนี้ใช้ชิปเป็นของ เอวาโก และใช้ตรงสวิตช์ของตัวคลิกเนี่ยเป็นของ Omron นะคะตัวนี้ยังไม่มีขายในไทยนะ ในปัจจุบันที่เฟซรีวิวอะเฟซคิดว่าราคาคงอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย นะ เท่าที่เฟซลองคิดนะ เพราะดูในส่วนของ store ต่างประเทศอะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเรามาแกะให้ชมดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก่อน ตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่ สิบแปด เดือนเลยนะคะ สุดยอดไปเลย โอเค แกะกันสักครู่หนึ่ง นี่นะคะ แกะออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในกล่องก็จะมีของแถม อันนี้นะคะ สองอย่างนี้ก็คือคู่มือเล่มหนึ่งแล้วก็แผ่น driver เล่มหนึ่งนะคะ เอาไว้ลง setting macro ได้ มาดูที่ตัวเมาส์กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราแกะแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะคะเมาส์จะเป็น Gold Plate ตามที่บอกไว้หน้า กล่องเลยนะคะ สายจะเป็นสายถักยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนั่นเองนะคะ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อืม สายถักสีแดงดำสวยงาม แล้วก็จะมีแถมไอ้นี่มาให้ด้วยนะคะ ที่เก็บสายตรงนี้สีดำๆ ตัวเมาส์ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปร่างก่อนละกัน จะโค้งเนาะ เข้าอุ้มมือ ก็จะมาเป็นอย่างนี้ ตรงนี้จะเอาไว้กด backward forward ได้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะมีไฟลอดออกมาด้วย ตรงนี้ก็จะมีไฟลอดนะคะ ด้านหน้าจะมีเป็นเหมือนโลโก้ ด้านข้างบ้าง นี่เนาะ อืม พื้นผิวของตัวนี้นะคะ ตรงนี้ข้างหน้าจะสากเลยนะ จะสากเลย สากจริงจัง เป็นพื้นผิวที่รู้สึกแปลกใหม่มากสำหรับเฟซ จะให้ดูก็ไม่น่าได้ อืม เดี๋ยวเราลองจับฝั่งนี้ให้ดูบ้างเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ คือหล่นลงไปเลย อืม พื้นผิวข้างหน้าก็จะสักๆ ข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะคะ ด้านข้างเป็นพลาสติก มันไม่เชิงพลาสติกอะ มันต้องเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เออ ตัวนี้ที่บอกไปมันมีแปดปุ่ม แปดปุ่มยังไงในเมื่อข้างหน้ามันเห็นแค่เจ็ดนะคะ เรามานับให้ดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ด้านหลังมีอีกปุ่มหนึ่งนะคะ นั่นก็คือปุ่มสลับโหมดนะคะ มันจะมีให้เซตในโปรแกรมเนี่ยสองโหมด โดยการกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะสลับไปที่โหมดสองเนาะ ก็ดีนะคะ ไว้สำหรับคนที่มีการ setting ไว้หลายๆแบบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์เป็นเลเซอร์ ตัวนี้ที่เฟซชอบนะคะว่าสัมผัสมันแลแปลกใหม่มากเลยสำหรับเฟซ เฟซไม่เคยสัมผัสอย่างนี้ ดูก็สวยนะ ไฟก็เดี๋ยวมาดูกันในโปรแกรมเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคลิกกันบ้างดีกว่านะ ว่าเสียงคลิกเนี่ยมันจะน่ารักและขนาดไหนเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เฟซชอบคือไอ้ปุ่มบล็อกเนี่ย ลูกลูกกลิ้งเนี่ยมันน่ารักมากเลยสำหรับเฟซนะ เสียงมันละกิ๊ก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 น่ารักดี อืม เดี๋ยวยังไงเราไปดูในตัวโปรแกรมกันดีกว่าเนาะว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรให้เล่นบ้าง เซต macro ยังไง โอเคไปดูกันเลย ในหน้าของตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะออกแนวโทนดำแดงเหมือนเดิม ตรงนี้นะคะจะมีการ setting ภาษาได้เราก็เลือกภาษาอังกฤษไว้เนาะ อืม เผื่อใครเข้ามางงว่าแบบเอ๊ะเป็นภาษาจีนอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่นต่างๆบอกนะคะ มีโลโก้ของ Redragon ในส่วนนี้จะมีการปรับ setting ปุ่มได้ทั้งหมดเลยเนาะ เออ เดี๋ยวเราจะกด reset all แป๊บนึง จะให้ปุ่มมันกลับเป็นเหมือนเดิม อ่า ตรงนี้จะมีการบอกส่วนต่างๆของเมาส์นะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมด เก้า ส่วนเลยนั่นเอง แต่ที่เราใช้สำคัญก็จะมี สี่ กับ ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ส่วนนี้ที่เราสมควรปรับมากกว่าเนาะว่าจะให้ใส่ macro ใส่อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูการ setting macro กันเลยดีกว่าเนาะ เราการกดตรงนี้ไปนะคะ อันนี้ก็เลือกใส่ได้เลยว่าอยากใส่อะไร แต่นี้เรามาเลือกตรง macro macro manager แล้วเราก็กด new นะคะ ก็ตั้งชื่อไปเลย เราสมมติเราตั้ง เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมอ่ะ แล้วเรากด record ไป สมมติว่าให้เราอยากให้แป้นเราเนี่ยพิมพ์ เป็น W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  แล้วก็กดหยุดไป ชึบ เท่านี้มันก็จะเป็น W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  รัวๆเลยนะคะ อ่ะ เท่านี้ก็จบแล้ว ตรงนี้นะคะจะมี option เสริมก็จะมีการ record delay between ก็อารมณ์ประมาณว่าน้ำหนักอะไรเงี้ย การกด <coughs> จะให้มีก็ได้ อ่ะ ลองกดใหม่ เห็นไหมด้านข้างมันจะขึ้น กดแรงน้ำหนักก็เยอะ กดเบาก็น้อยลงมานิดนึง ประมาณนี้ ให้เรากดหยุดไป เท่านี้นะคะ แล้วกดโอเคไปเลย ปุ่มมาโครของเราก็จะมาอยู่ในส่วนของเลขหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ตรงนี้ก็ไม่น่าปรับยากเลยนะ น้องๆคงเคยเห็นกัน แต่เราให้มาดูตรงหน้าจอว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ชึบดูตรงปุ่มค้นหานะ เดี๋ยวเฟซจะกดปุ่มเลขหก อ่า ลืมกด apply แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เห็นไหม เดี๋ยวบิวมันจะขึ้นตามที่เรากด อันนี้ไม่มีแป้นเลยนะ เดี๋ยวเราดู เราจะกดให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ข้างหลังมันก็ขยับ อ่า ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับมาโครในส่วนของ Redragon LavaWolf มาเรามาดูในตรงนี้นะคะ ก็จะมีโหมดให้สองโหมด ก็ตามที่บอกไปเมื่อตอนรีวิวเนาะ ว่าข้างหลังมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ กดแล้วมันก็จะย้ายมาเป็นโหมดสองอย่างนี้นะเดี๋ยวเรากด reset อีกรอบหนึ่ง โดยแต่ละโหมดก็สามารถตั้งโปรไฟล์ไปได้อีกห้าโหมดนะคะ ก็เป็นอะไรที่เยอะมาก ก็รวมกันเป็นสิบโหมด เอ้ยสิบโปรไฟล์ ตั้งกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย ตรงนี้เราเลือกโปรไฟล์หนึ่งนะคะ แล้วมาดูที่ general general ก็จะเป็นการปรับ ดี พี ไอ ต่างๆ เนาะ อืม ตรงนี้เราสามารถติ๊กให้ได้ว่าจะให้แกน x หรือแกน y เนี่ยเท่ากันหรือเปล่า ถ้าติ๊กก็คือไม่เท่ากันนะคะ สามารถปรับแยกได้ สมมุติเราให้แกน y แกน y คือแนวตั้ง ให้แกน y เนี่ยปรับเร็ว เราก็เพิ่มมาเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ตรงนี้ เรากด apply ก่อน แกน y เราเนี่ยค่อนข้างเร็วมากเลยเห็นไหม แต่เราดูแกน x อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะช้าๆ ก็สามารถปรับแยกได้นะคะ ตรงนี้ก็ปรับลดลงมาได้เลย ตัวนี้ตามที่บอกไปว่ามันปรับสูงสุดได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เลยนะคะ ถือว่าเยอะมากพอสมควรเลย ดี พี ไอ นะคะ ก็สามารถปรับได้เลย ตรงตัวเมาส์นะคะ ถ้าเรา setting ไว้ก็กดไปเรื่อยสีมันก็จะบอกของมัน สูงสุดก็จะเป็น สามพันห้าร้อย ลงมาก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย เนาะ อืม ตรงนี้ก็ mouse report rate เราจะตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ้ย สองร้อยห้าสิบ ละกัน กด apply ไปเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็ไม่ยากนะ แล้วแต่น้องๆว่าจะถนัดตัวไหน Light Light ตัวนี้จะเป็น breathing นะคะ อย่างเดียวเลย คือการหายใจเข้าหายใจออก เราสามารถปรับความเร็วได้ เราจะกดเลือก close ก็ได้ จะเป็นอย่างนี้ ปิดไป เนาะ เราจะซูมออก ชึบ อืม นี่ก็คือ close นะคะ เราปรับให้มัน low ก็จะช้า ปรับให้อันนี้เพิ่มขึ้น เป็น medium ระดับกลางนะคะ ก็จะเร็วขึ้นมานิดนึง ถ้าเราปรับให้เป็น high speed เร็วมาก สวยมากเลยมันเป็นแล้วลายแตกๆอ่ะ เออ สีเราก็สามารถปรับได้นะคะ โดยมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนั่นก็คือแดง เหลือง เขียว ฟ้า ชมพู ม่วง อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสีมันจะเป็นไงบ้าง ชึบ เรามาดูกันที่สีแดง แดง เราจะให้โฟกัสนิดนึง โฟกัสสิ แดงนะคะ แล้วก็เหลือง เขียว แล้วก็ฟ้า สวยนะสีฟ้าเฟซชอบอยู่ สีชมพู มันออกจะม่วงๆนิดนึงนะเนี่ย แล้วก็สีม่วง สีม่วงนี่ออกแนวน้ำเงินเลย อ่า เป็นไงบ้าง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับไฟตัว เอส วัน ก็จะมี speed ในการปรับต่างๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็น scroll mouse double click speed อะไรอย่างนี้ ว่าให้มันคลิกรัวขนาดไหน อืม point speed อ่ะ เลือกไป ตรงนี้ก็จะมีให้เช็ค test arena ได้ด้วย ก็ลองมาเล่นๆดูนะคะ ถ้ามันวางขายแล้วก็จับจองได้เลยคิดว่าราคาไม่น่าแพงอย่างที่บอกแน่ ทีนี้ตัวโปรแกรมนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไงเราไปฟังสรุปกันเลยแล้วกันเนาะ
เมาส์ตัวนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นการใช้ Gaming Gear คนที่อยากเซต macro ในเมาส์นะคะ แล้วก็คนที่ต้องการแสงไฟสำหรับเมาส์ให้สวยงามอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็เหมาะมากเลยนะคะ LavaWolf จาก Redragon ตัวนี้ฟังก์ชันก็เยอะนะคะ ดี พี ไอ ได้สูงมาก สามพันห้าร้อย สายธงสายถักสวิชถึง ห้า ล้านครั้งเลยในการกด เป็นอะไรที่คุ้มมากจริงๆ ราคาก็ไม่น่าแพงด้วย ก็อยากจะฝากไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดู ไว้คลิปหน้าจะมารีวิวอะไร เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลย วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย